เปิดรายได้ล่าสุดทิดน้อย เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสนใจ โด่งดังและมีคนติดตามกันอย่างมากมาย เป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรไม่ได้นอกจากภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยนั่นเองค่ะ ก่อนจะก้าวสู่เดือนมีนาคมที่มีหนังไทยเตรียมลงโรงให้ชมกันอีกหลายเรื่อง ซึ่งสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่มานานั้น มีหนังไทยสองเรื่องมอบความสนุกสู่สายตาแฟนจอเงิน เริ่มจากตำนานพระโขนงบทใหม่ ทิดน้อย หนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้ รังสรรค์ผลงานโดยตลกชื่อดังของเมืองไทยอย่างเท่งเถิดเทิง มาร่วมเป็นผู้กำกับ และคว้านางเอกชื่อดังเมืองไทย อั้มพัชราภาประกบคู่กับหนุ่มอนันดานั่นเองค่ะ และหนังรักโรแมนติกฟีลกู๊ดเรื่องแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามพลาดไปกับเธอกับฉันกับฉัน ภาพยนตร์ที่จะพาเราย้อนเวลาไปสัมผัสความรักครั้งแรก นำแสดงโดยหนุ่มสาวหน้าใสมาแรง โทนี่ อันโทนี่ และใบปอทิติยา ล่าสุดมีการรายงานข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาทั่วประเทศไทย และรายได้ประมาณจากโรงภาพยนตร์อื่นๆทุกจังหวัดในประเทศ ทาง Thailand Box Office ว่า ทิดน้อยฉายไป สามสิบสาม วันกวาดรายได้ไป หกสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท และอย่างเธอกับฉันกับฉัน สิบแปด วัน รายได้ยังพุ่ง สี่สิบหกจุดศูนย์ ล้านบาท